คณะสงฆ์อำเภอธัญบุรีร่วมกับภาคีเครือข่าย มอบชุดส่งแรงใจสู้ภัยโควิด -19 ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี ธุดงคสถานชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีจัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างเส้นทางธรรมวิถีและรางระบายน้ำ วัดพระธรรมกายเซียเติลประเทศสหรัฐอเมริกาจัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีสวดธรรมนิยามบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ติดตามรายละเอียดได้ในข่าว Boon News สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่บุญนิวประจำวันพฤหัสบดีที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมนะคะก็สามารถที่จะติดตามรับชม Boon News ผ่านทาง gbnus.com ทาง Facebook Boon News TV และทาง YouTube Channel Boon News ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวภายในองค์กร กิจกรรมงานบุญจากศูนย์ต่างๆ รวมไปถึงข่าวในแวดวงพระพุทธศาสนา มาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ คณะสงฆ์อำเภอธัญบุรี ร่วมกับภาคีเครือข่าย มอบชุด ส่งแรงใจสู้ภัยโควิด -19 ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ในอำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีค่ะ เมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยพระดำริเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก คณะสงฆ์อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีนำโดยพระเดชพระคุณ พระธรรมรัตนาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี พระมหาชิต ฐานชิโต เจ้าคณะอำเภอธัญบุรี พร้อมด้วยพระครูโสพลธัญกร เจ้าคณะตำบลบึงยี่โถ ผู้แทนคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี ผู้แทนวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก ร่วมด้วยผู้แทนองค์กรภาคีเครือข่ายผู้สนับสนุนได้ร่วมกันมอบชุดส่งแรงใจสู้ภัยโควิด -19 จำนวน 100 ชุดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ในพื้นที่อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี และมอบเครื่องผลิตออกซิเจน ด้วยความห่วงใยช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด -19 เป็นสาธารณสงเคราะห์ โดยได้รับเกียรติจากคุณกันตรัตน์เริ่มสูงเนิน นายอำเภอธัญบุรี พร้อมด้วยนางสิริรัตน์คำอ่อน สาธารณสุขอำเภอธัญบุรี และคณะร่วมรับมอบณที่ว่าการอำเภอธัญบุรี อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีค่ะ
ณ ปัจจุบันนะคะสถานการณ์โควิด มีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นจำนวนมาก สิ่งที่สำคัญคือทุกภาคส่วนนะคะที่จะต้องร่วมกันในการที่ ช่วยเหลือช่วยกันในการที่จะปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะ ทางคณะสงฆ์ก็ได้ให้ความเมตตานะคะให้ ความช่วยเหลือดูแล ขอกราบ ขอบพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี ที่ท่านได้เมตตา มอบ ถุงยังชีพนะคะแล้วก็เครื่องออกซิเจนนะคะให้กับบุคลากรของที่ทำการปกครองอำเภอธัญบุรี ทางคณะสงฆ์ก็ได้สนับสนุนปัจจัยต่างๆรวมทั้งอาหาร ที่จะมาดูแล บุคลากรรวมทั้ง โรงพยาบาลสนาม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรของที่ทำการปกครองอำเภอธัญบุรีกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ปฏิบัติหน้าที่ในช่วงสถานการณ์โควิด
ขอกราบขอบพระคุณท่านเจ้าคณะจังหวัดคณะสงฆ์และก็เครือข่ายทั้งหมดนะคะที่ได้เห็นความเหน็ดเหนื่อยของทีมสาธารณสุขและได้มีความเมตตามอบสิ่งของที่ทำให้เป็นขวัญและกำลังใจกับเจ้าหน้าที่ของเราค่ะคือในส่วนของเจ้าหน้าที่เราเนี่ยเหนื่อยเราเหนื่อยมาตั้งแต่ระลอกแรกธัญบุรีทราบอยู่นะคะแต่ด้วย ประชาชนที่เราต้องดูแลรับผิดชอบเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดและยิ่งเราได้เห็นประชาชนที่ ติดเชื้อแล้วไม่สามารถไปนอนโรงพยาบาลได้แล้ว มีความทุกข์เนี่ยเรายิ่งแบบรู้สึกว่าเราทำไมถึงช่วยเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นในวันๆเนี่ยถามว่าเราเครียดเราเหนื่อยไหมเราเครียดและเหนื่อยที่เราบางครั้งเรายังไม่สามารถผลักดันให้คนในพื้นที่ของเราเนี่ยเข้านอนโรงพยาบาลได้เพราะฉะนั้นกำลังใจสำคัญที่สุดเราก็จะส่งกำลังใจซึ่งกันและกันในส่วนของท่านนายอำเภอแล้วก็ในน้องๆเราเองเนี่ยก็บอกเราก็ต้องสู้แล้วก็เพื่อให้ ทุกคนในอำเภอธัญบุรีและรวมถึงประชาชนทั้งหมดของประเทศเนี่ยร่วมกันสู้แล้วก็ปลอดภัยจากโรคนี้ไปด้วยกันค่ะ
ธุดงคสถานชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีจัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างเส้นทางธรรมวิถีและรางระบายน้ำ เมื่อวันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมาคณะศรัทธาสาธุชนในจังหวัดลพบุรีได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างเส้นทางธรรมวิถีและรางระบายน้ำโดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระนครคุณโรจโนเป็นประธานสงฆ์นำทุกท่านสวดมนต์ในบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรซึ่งการสวดมนต์เป็นการดึงใจของเราให้หยุดนิ่งเป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลให้กับตัวเรา และการที่คณะศรัทธาสาธุชนได้มาร่วมกันกล่าวสรรเสริญธรรมบทแรก บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร นับเป็นบุญมาก สายบุญจะเกิดขึ้นภายในตัว ยิ่งสวดเป็นประจำสม่ำเสมอ ทำให้ใจของเราบริสุทธิ์ ยิ่งมีพลัง ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส และประกอบพิธีทอดผ้าป่า เพื่อสร้างเส้นทางธรรมวิถี และรางระบายน้ำ โดยมีกัลยาณมิตร อาริยา บุญทรง กัลยาณมิตรสมคิด และพัทรดากุล พร้อมด้วยกัลยาณมิตรธนาพร วิสุทธิกุล เป็นประธานผ้าป่า ในการนี้ทุกท่านยังได้รับชมประมวลภาพ งานบุญเดือนเมษายน และเดือนพฤษภาคม เพื่อเป็นการทบทวนบุญที่ผ่านมา ก่อนที่พระอาจารย์จะได้กล่าวสมโภชนียกถา เรื่องการทำทาน สำหรับธุดงคสถานชัยบาดาลแห่งนี้ นอกจากจะจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาแล้ว ยังรองรับสาธุชนที่จะมาปฏิบัติธรรม เพื่อเป็นสถานที่ปลูกฝังศีลธรรม เป็นบุญยสถานที่รองรับการเผยแผ่พระพุทธศาสนา สร้างพระให้เป็นพระแท้ สร้างคนให้เป็นคนดี ทั้งยังเป็นศูนย์รวมใจของพุทธศาสนิกชน ในจังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียงค่ะ ซึ่งกิจกรรมงานบุญตลอดทั้งวัน สร้างความปลื้มปิติแก่ทุกท่าน ที่มาร่วมพิธีกรรมงานบุญที่ศูนย์ รวมทั้งสาธุชนที่ร่วมพิธีกรรมผ่านระบบออนไลน์เป็นอย่างยิ่งค่ะ คุณผู้ชมคะประเด็นข่าวบุญในวันนี้นะคะ เราจะไปสัมภาษณ์พิเศษกัลยาณมิตรสุนทรีจันทร์สิริพงศ์หัวหน้าศูนย์ประสานงานโซนกรุงเทพมหานคร และสมุทรปราการสำนักกัลยาณมิตรสากลวัดพระธรรมกาย ซึ่งเป็นเรื่องราวของการทำหน้าที่ในสถานการณ์ที่เกิดโรคระบาด พร้อมทั้งเผยถึงเบื้องหลังของความสำเร็จของการทำหน้าที่เชิญชวนสาธุชน เข้าร่วมกิจกรรมผ่านระบบซูม จนทำให้นครหลวง 6 มีจำนวนสาธุชนเข้าร่วมซูม ติดอันดับต้นๆ ไปติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจนี้พร้อมๆกันในประเด็นข่าวบุญกับคุณรณกรเอี่ยมกำชัยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับประเด็นข่าวบุญโดยรณกร อินคมชัยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าขณะนี้ทางวัดพระธรรมกายได้มีการปรับรูปแบบการจัดกิจกรรมเป็นระบบออนไลน์ 100% ครับโดยจะมีการเชิญชวนสาธุชนเข้าร่วมกิจกรรมผ่านระบบซูมออนไลน์ซึ่งระบบซูมออนไลน์เนี่ยนะครับเป็นการสื่อสารรูปแบบใหม่เป็นการสื่อสารแบบ two way communication คือ2ทางนั่นเองนะครับทำให้นะครับผู้เข้าร่วมกิจกรรมซูมออนไลน์จะได้เหมือนกับว่ามาร่วมประกอบพิธีกรรมผ่านระบบซูมเหมือนกับว่ามาที่วัดพระธรรมกายเลยทีเดียวครับ ดังนั้นนะครับโดยทางภาคนครหลวง 6 ครับสำนักกัลยาณมิตรสากลวัดพระธรรมกายก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ได้ทุ่มเททำหน้าที่เชิญชวนสาธุชนมาเข้าร่วมกิจกรรมงานบุญผ่านระบบซูมออนไลน์ด้วยเช่นเดียวกันครับ และจากการทำหน้าที่ตรงนี้นั่นเองครับคุณผู้ชมทำให้ตอนนี้ภาคนครหลวง 6 นะครับมีจำนวนผู้เข้าร่วมระบบซูมออนไลน์ติดอันดับต้นๆกันเลยทีเดียวในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พิเศษนะครับกับกัลยาณมิตร สุนทรีจันทร์สิริพงศ์หัวหน้าศูนย์ประสานงานโซนกรุงเทพและสมุทรปราการผู้ประสานงานภาคนครหลวง 6 นะครับสำนักกัลยาณมิตรสากลวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีที่จะมาเผยถึงเบื้องหลังความสำเร็จของการทำหน้าที่ตรงนี้กันนะครับสวัสดีครับพี่ลีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และตอนนี้ครับอยู่กับกัลยาณมิตรสุนทรีจันทร์สิริพงศ์นะครับพี่ลีครับคำถามแรกเลยครับคือตอนนี้เนี่ยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่เกิดขึ้นปัจจุบันนี้ครับอยากทราบ
ค่ะ
มุมมองของการทำหน้าที่กัลยาณมิตรนะครับว่ามีความแตกต่างจากเดิมมากน้อยอย่างไรครับพี่ครับ
ก็ในช่วงนี้นะคะเราก็ไม่สามารถที่จะลงพื้นที่ได้ตามปกตินะคะแต่ว่าก็มีความโชคดีมากๆเลยนะคะที่โลกในยุคนี้ค่ะก็มีเครื่องมือออนไลน์มาให้เราเนี่ยได้ใช้ติดต่อสื่อสารกับผู้มีบุญได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะช่วงนี้ค่ะทางภาคเองเนี่ยก็ได้รับนโยบายมาจากส่วนกลางนะคะที่ให้เราช่วยกันประชาสัมพันธ์เชิญชวนผู้นำบุญค่ะเจ้าภาพเข้าซูมนะคะโดยที่เราก็ได้มีโอกาสทำกันมาอย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศก็อบอุ่นแล้วก็มีความสุขนะคะเจ้าภาพก็มีความรู้สึกว่า
ครับ
ไม่ได้จากหายกันไปที่ไหนนะคะก็ยังคงมาพบปะพูดคุยนะคะมี สังคมค่ะมี community ที่ดีในซูมด้วยกันค่ะ
ครับผม
ก็จะทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะตามนโยบายของส่วนกลางค่ะซึ่งปกติแล้วนะคะถ้าเราจะพบว่าปกติเวลาเราไม่ได้มีออนไลน์เนี่ยเวลาเราพบเจอเจ้าภาพเนี่ยก็จะเป็นช่วงวันอาทิตย์หรือว่าเราจะพบกันช่วงในหน้าของ ไลน์บ้างนะคะหรือบางทีก็ประชาสัมพันธ์ผ่านไปทาง
ครับ
เพจ Facebook ของภาคบ้างนะคะเราก็จะเข้าถึงในระดับหนึ่งค่ะแต่ตั้งแต่มีออนไลน์นะคะแล้วก็มีซูมเข้ามาค่ะทำให้ผู้นำบุญเราเนี่ยก็สามารถที่จะมีโอกาสเข้ามาร่วมกิจกรรมต่างๆของเราได้บ่อยแล้วก็มากยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะในตั้งแต่เช้าเราก็จะมีกิจกรรมตั้งแต่สวดมนต์ธรรมเช้านะคะแล้วก็
ครับ ครับ
จะมีกิจกรรมในการปล่อยปลานะคะถวายภัตตาหาร ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราสามารถที่จะเข้ากันมาได้เป็นประจำสม่ำเสมอและที่สำคัญก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาเรามีถ่ายทอดผ่านทาง
สาธุ
GBN ใช่ไหมคะเราอาจจะไม่รู้ว่า
ครับ
ผู้นำบุญเราเจ้าภาพเราเนี่ยเข้ามาร่วมรายการกันกี่คน แต่ว่าตั้งแต่มีซูมเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้เราได้ใกล้ชิดกันเพิ่มมากขึ้นนะคะ ได้เห็นหน้าค่าตาค่ะ กันเป็นประจำทุกวันเลยค่ะ ว่าช่วงเวลาไหนค่ะ ก็มีผู้นำบุญมีเจ้าภาพเราให้ความนิยมเข้าร่วมกันขนาดค่ะ
อืม โอ้สาธุอนุโมทนาบุญนะครับพี่หลีครับแล้วพูดถึงเบื้องหลังความสำเร็จของการจัดกิจกรรมซูมออนไลน์ในแต่ละภาคเนี่ยครับที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะภาคนครหลวง6เนี่ยเชื่อว่าก็จะมีสวคือสวยสมวัยฮะหรือว่าผู้สูงวัยต่างๆเนี่ยมีความยากง่ายอย่างไรบ้างครับในการสอนเทคโนโลยีใหม่ๆเหล่านี้ให้กับท่านเหล่านั้นนะครับพี่หลีครับ
อ๋อใหม่ๆนะคะ ก็เจ้าภาพก็อาจจะมีความ งงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องมือใหม่ที่เขายังไม่เคยใช้กันเลย ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นวัยทำงานเองเนี่ยก็ไม่ได้มีความยุ่งยากอะไร เพราะว่าคุ้นเคยอยู่แล้ว เพราะว่าเขาต้องใช้ประชุมระบบซูม หรือว่าถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยก็อาจจะเข้าถึงง่าย
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นสวนะคะ ช่วงต้นที่มีการเชิญชวนมีการสอนกันนะคะ ก็จะทำวิดีโอนะคะในการแนะนำวิธีการเข้าซูมนะคะ แบบง่ายๆให้เขาสามารถเข้าได้เลย แล้วก็ช่วงก่อนนะคะที่เริ่มต้นสตาร์ทซูมใหม่ๆเนี่ยจะจำได้ว่าเป็นช่วงมกรานะคะสวดมนต์ข้ามปี ช่วงนั้นเนี่ยภาวะโควิดก็ยังระบาดไม่เท่านี้นะคะ ผู้นำบุญค่ะ ก็ลงพื้นที่ค่ะ ไปติดตั้งนะคะ แล้วก็ไปสอนค่ะ เข้าถึงเลยนะคะ
ครับ
ถึงตัวถึงใจถึงเป้าค่ะ ก็ลงพื้นที่ไปตามบ้านต่างๆค่ะ แล้วก็ไปสอนการเข้าซูมจริงนะคะ ก็ทำให้ผู้นำบุญในยุคแรกก็คือยุคแรกนี่คือเพิ่งมกราที่ผ่านมานะคะ
ครับ
ก็เข้าถึงซูมกันได้มากค่ะ เพราะว่าก็ลงพื้นที่สอนจริงค่ะ ตั้งจริงค่ะ อันนี้สำหรับสวนะคะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นวัยคนทำงานหรือว่าวัยนักเรียน อันนี้ก็จะเข้าถึงได้ง่ายอยู่แล้วค่ะ
ครับพอพี่หลีพูดถึงวัยทำงานหรือว่าวัยนักเรียนเนี่ยเคยมีโอกาสไปช่วยนะครับเป็นพิธีกรในกิจกรรมของทางกรุงเทพสมุทรปราการตรงเนี้ยครับมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เหมือนกับมีการประสานงานตามโรงเรียนด้วยใช่ไหมครับมีการเข้าไปถึงตัวถึงใจถึงเป้าตามโรงเรียนอย่างไรบ้างครับให้ได้ใช้เทคโนโลยีเนี้ยครับ
ค่ะเป็น ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อยากให้พี่หลีได้เล่าภาพบรรยากาศตรงนี้นิดหนึ่ง
ก็ ลงพื้นที่นะคะ ช่วงที่ โควิดยังระบาดไม่แรงมากนะคะ แล้วก็ยังลงพื้นที่ได้นะคะ แล้วก็ยังสามารถรวมตัวโรงเรียนก็ยังมีการเรียนการสอนตามปกติเนี่ยนะคะ ยังไม่ได้ปิดเหมือนแล้วก็สอนออนไลน์เหมือนช่วงนี้นะคะ ก็มีการลงพื้นที่จริงไปตามโรงเรียนต่างๆค่ะ แล้วก็มีการนำธรรมะไปสอนนะคะ แล้วก็มีการจัดตอบปัญหาชิงทุนนะคะ ในช่วงนั้นเป็นช่วงมาฆบูชาค่ะ ก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากโรงเรียนต่างๆนะคะ เพราะว่าโรงเรียนก็เห็นว่าเป็นการใช้สื่อเทคโนโลยีที่มีประโยชน์ต่อการเรียนการสอนมากๆค่ะ ก็เอาธรรมะผ่านไปทางห้องซูมค่ะ แล้วก็นัดเวลาเด็กๆค่ะ เข้ามาเรียนธรรมะด้วยกันนะคะ
อืมครับ
ก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีในช่วงนั้นค่ะ
ครับพี่หลีครับดังนั้นเดี๋ยวในช่วงสุดท้ายคำถามสุดท้ายเลยครับอยากให้พี่หลีเนี่ยได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมขณะนี้โดยเฉพาะกำลังใจที่จะร่วมกันพิชิตภัยโควิด -19 ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ครับพี่ครับ
ค่ะก็อยากจะฝากกับผู้มีบุญทุกท่านนะคะแม้นภาวะจะเป็นยังไงแม้นโควิดจะเป็นยังไงนะคะก็สู้จิตที่ใสสว่างของรูปธรรมไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะช่องทางที่จะทำให้เรามีความสุขนะคะช่องทางที่จะทำให้เราผ่องใสในทุกๆวันค่ะก็คือช่องทางที่เราได้มีโอกาสเข้ามาเติมบุญผ่านซูมเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะซึ่งซูมเนี่ยก็สามารถเข้าได้ตั้งแต่ช่วงเวลาเช้าตรู่นะคะจนกระทั่งถึงช่วงเวลาก่อนนอนเลยเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ทุกท่านขาดเลยนะคะถึงแม้ว่าทุกท่านอาจจะบอกว่าเราไม่ได้มีเวลาว่างตลอดทั้งวันแต่กิจกรรมซูมมีทั้งวันนะคะท่านสามารถเลือกเข้าเลยในช่วงเวลาที่ท่านสะดวกโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะใครคนหนึ่งท่านก็เคยเชิญชวนนะคะลูกๆนะคะมาเติมบุญมากราบมหาธรรมกายเจดีย์มาสวดธรรมจักรนะคะ
ครับ
ปฏิบัติธรรมแผ่เมตตาอธิษฐานจิตช่วยกันนะคะรวมพลังกันค่ะปัดเป่าภัยโควิดนะคะในช่วงเวลานี้ในช่วงเวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มค่ะที่เราจะเข้ามากราบมาสักการะมหาธรรมกายเจดีย์ด้วยกันมาสวดธรรมจักรมานั่งสมาธิแผ่เมตตาอธิษฐานจิตค่ะช่วยกันนะคะการที่ใจของรูปธรรมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะมีพลังอย่างมหาศาลนะคะสามารถเติมสิ่งที่ดีสามารถทำสิ่งที่ดีให้กับโลกนี้ได้อย่างมากมายค่ะขอเพียงท่านจัดสรรเวลานะคะ1ชั่วโมงต่อวันเท่านั้นถ้าเราติดขัดเวลาเรื่องอื่นช่วงอื่นไม่เป็นไรค่ะแต่ขอทุ่มถึง2ทุ่มนะคะที่เติมบุญให้กับตัวเราเองก่อนเราจะปลอดภัยอย่างแท้จริงเลยนะคะเป็นการฉีดวัคซีนอย่างแท้จริงฉีดวัคซีนทางใจเลยนะคะกายเราเดี๋ยวเราให้หมอฉีดไปให้พยาบาลฉีดไปนะคะตามวัคซีนข้างนอกแต่ใจของเราค่ะเราต้องเป็นคนฉีดเองนะคะฉีดทุกวันทุ่มหนึ่งถึง2ทุ่มหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์คุณคือผู้โชคดีที่ได้มากราบพระมหาธรรมกายเจดีย์แผ่เมตตาสวดธรรมจักรนั่งสมาธิด้วยกันทุกวันพลาดไม่ได้นะคะแล้วเราจะพบว่าความสุขมันง่ายนิดเดียวความสุขใกล้แค่เอื้อมความสุขอยู่ในมือถือเราความสุขอยู่ในแท็บเล็ตเราแค่กดนิดเดียวแค่กดจอยเราก็มีบุญคอยอยู่ในซูมอย่างเต็มที่นะคะยังไงเข้ามาร่วมซูมด้วยกันนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับพี่หลีนะครับกัลยาณมิตรสุนทรีจันทร์สิริพงศ์นะครับหัวหน้าศูนย์ประสานงานโซนกรุงเทพสมุทรปราการผู้ประสานงานภาคนครหลวง6สำนักกัลยาณมิตรสากล
สวัสดี
วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีนะครับอนุโมทนาบุญนะครับพี่หลีครับสาธุครับ
สาธุค่ะ
ครับผม คุณผู้ชมครับและนี่คือประเด็นข่าวบุญนะครับอย่าลืมนะครับบุญเกิดขึ้นที่ปลายนิ้ววัคซีนทางกายเราก็ต้องการแต่สำคัญคือวัคซีนทางใจอย่าลืมนะครับสวดมนต์นั่งสมาธิผ่านระบบซูมออนไลน์โดยเข้าไปที่ zoom072.com นะครับ /list เพื่อเช็คกิจกรรมของระบบซูมออนไลน์นะครับช่วงนี้ผมรณกร อินกำชัยลาไปก่อนครับขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้นะคะ คุณธีรพัฒน์เรืองโรจน์ก็ได้รวบรวมข่าวสารกิจกรรมงานบุญจากต่างประเทศ มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ไปติดตามรายละเอียดได้ในช่วง World News ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้มีบุญทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง World News กับผมธีรพัฒน์เรืองโรจน์นะครับโดยในช่วงนี้เราจะพาทุกท่านไปอนุโมทนาบุญกับภาพการสร้างบารมีของพี่น้องนักสร้างบารมีในต่างแดนโดยเราจะเริ่มภาพแห่งความปลื้มปิติใจกันที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกาที่นี่นะครับได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์และพิธีสวดธรรมนิยามบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารครับ สำหรับพิธีกรรมภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านร่วมกันสวดมนต์ในบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรสวดบทรัตนสูตรสวดสรรเสริญคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารและปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อก่อนที่จะประกอบพิธีสวดธรรมนิยามบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรและประกอบพิธีบุพเปตพลีโดยมีผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยจุดเทียนหน้าตู้พระธรรมจุดเทียนบูชาพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรและจุดเทียนหน้ารูปผู้วายชน จากนั้นนะครับเป็นพิธีอาราธนาศีลห้าอาราธนาธรรมส่วนคณะสงฆ์ก็ได้สวดบทธรรมนิยามพร้อมกันนี้ผู้แทนคณะเจ้าภาพก็ได้ทอดผ้าบังสุกุลหน้ารูปเหมือนพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารและทอดผ้าบังสุกุลที่หน้าคณะสงฆ์ นอกจากนี้นะครับภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรสมพรกัลยาณมิตรนิลวรรณปาระเคนกัลยาณมิตรอารยาผุดผาดและครอบครัวกัลยาณมิตรเกตแก้วกิจนิกรกัลยาณมิตรสมรัตน์เจียรวัฒกะ และครอบครัว ซึ่งในโอกาสนี้นะครับได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์พระมหาประภาสประภาโสท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและนำคณะสงฆ์ให้พร ส่วนสาธุชนก็ได้ร่วมกันประเคนภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ พิธีกรรมในภาคบ่ายนะครับได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์พระมหาวิโรจน์ญาณวิโรจโนได้แสดงพระธรรมเทศนาเรื่องความหมายของบทสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรให้ลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายซีแอตเทิลได้รับฟังผ่านทางโปรแกรมซูมครับ จากที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกานะครับบินกลับมาที่เอเชียบ้านเราไปกันที่วัดพระธรรมกายอิบาราคิประเทศญี่ปุ่นที่ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ครับ โดยเมื่อวันอาทิตย์ที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับวัดพระธรรมกายอิบาราคิประเทศญี่ปุ่นได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ ภาคเช้าคณะท่านเจ้าภาพผู้ใจบุญได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ เพื่อถวายอาหารเหล่านี้เป็นกำลังในการประพฤติปฏิบัติธรรม และการปฏิบัติศาสนกิจของคณะสงฆ์อีกทั้งยังเป็นการสั่งสมบุญให้แก่ตนเอง เพราะทานที่ได้สั่งสมไว้ดีแล้วในวันนี้ จะแปรเปลี่ยนเป็นบุญติดตัวไปในภพชาติเบื้องหน้านอกจากนี้นะครับการตักบาตรนั้นยังเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของชาวพุทธอีกด้วย พร้อมกันนี้ทุกท่านนะครับก็ได้ร่วมสั่งสมบุญด้วยการสวดมนต์ปฏิบัติธรรม เพื่อให้ใจมีความบริสุทธิ์ผ่องใส นับว่าเป็นการใช้ช่วงเวลาในวันหยุดให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเองด้วยการสั่งสมบุญ และยังเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในต่างแดนให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปอีกด้วย พร้อมกันนี้ทุกท่านได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสั่งสมบุญสร้างบารมี และเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ คุณผู้ชมครับในช่วงนี้เราจะเห็นการสั่งสมบุญในรูปแบบของออนไลน์ ถือว่าเป็นการปรับตัวในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นับเป็นภาพที่น่าอนุโมทนาบุญและน่ายกย่องเป็นอย่างยิ่งนะครับ วันนี้ผมธีรพัฒน์เรืองโรจน์ต้องลาทุกท่านไปก่อน กลับมาพบกับช่วงของ World News ได้ใหม่ในครั้งต่อไป ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ
ค่ะก็ต้องอนุโมทนาบุญกับทุกๆข่าวสารกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นนะคะ ในช่วงนี้เราก็ยังคงต้องรักษามาตรการในการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมนะคะก็สามารถที่จะติดตามรับชม Boon News ผ่านทาง gbnus.com ทาง Facebook Boon News TV และทาง YouTube Channel Boon News ค่ะ ท้ายนี้ลากันไปพร้อมกับพุทธสุภาษิตบทที่ว่า สัพเพตารติมิตานังณทุพติ ผู้ไม่ประทุษร้ายมิตร ย่อมผ่านพ้นศัตรูทั้งปวงได้ค่ะ ช่วงนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ